ขาแว่นตาที่เป็นยางหรือว่าเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้นานๆนะครับ หรือว่าใช้ไปแล้วมีอาการเหนียวนะครับ สามารถใช้แอลกอฮอล์นะครับ เช็ด คราบเหนียวออกนะครับ ได้แบบนี้นะครับ จะใช้สำลีนะครับ หรือว่า กระดาษทิชชู่นะครับ หรือจะเป็นผ้าเช็ดก็ได้นะครับ เช็ดคราบเหนียวออกนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำยานะครับ ขัดเคลือบชั้นหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขาแว่นหายเหนียวแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ